รถหางปลาหางปลาของจริง
หางปลา
<laughs> เนี่ยหางปลาเคยเห็น
น็อต น็อตอะไรรู้ไหมน็อตหางปลา
ครับ ได้ครับ
อันนี้ไม่ได้ปลาธรรมดานะหางปลา
หางปลา
ปลา
มึงก็รู้ปลาไม่ปลามาจากประจวบมาจากใกล้ทะเล
เออ มันมันอุดมสมบูรณ์ไงปลาทะเลเนี่ย
เออนี่นี่ปองมือ
ไม่ได้น้ำตื้นเลยนะปลาทะเลน้ำลึกด้วยเนี่ย
เนี่ยดูดู ได้ครับ <laughs> นี่นะครับปองมือปองมือคันนี้ชอบใจมากเลยของงานกึ่งหมดเลย นะครับ มา
มา
เดี๋ยวพาเดินชมต่อนะครับนี่ นี่
นี่นะคะไป
เว็บร้อยยี่สิบห้าเว็บร้อยยี่สิบห้า
เบาะปาดทรงซิ่ง
นี่ครับโอ้โห
โอ้
บ่อปาด
ท่อเปลี่ยนท่อเรียบร้อย
นี่ครับโอ้โห
เฮ้ยอันนี้เป็นแบบ
ไมดิจิตอล
สกิลใส ไมดิจิตอล
นี่นี่ เฮ้ยน้องมากินน้ำแล้วเว้ย
นี่
ไปอันนี้รถเราเองนะครับ
แซ่บนะคะ
นี่